สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างบัญชีธุรกิจค่ะ การที่เราจะเริ่มยิงแอดอย่างที่ครูสาวบอกนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเตรียมพื้นฐานนะคะ ในด้านของบัญชีให้เรียบร้อยก่อน วันนี้สิ่งที่เราจะมาเตรียมกันก็คือในเรื่องของการสร้างบัญชีธุรกิจ มีคนถามว่าครูขาแล้วถ้าเกิดไม่สร้างบัญชีธุรกิจ แล้วเราสามารถใช้บัญชีโฆษณาที่เป็นบัญชีของเราเนี่ยที่เป็นโปรไฟล์ของเราอย่างเช่น ชื่อคณินทราชัยมูลมั่งเนี่ยยิงได้เลยไหม ก็คำตอบคือได้ค่ะ แต่ถามว่าแล้วทำไมถึงต้องสร้างบัญชีธุรกิจคำว่าบัญชีธุรกิจก็คือเป็นลักษณะที่ถ้าเราต้องการอย่างเช่นนะคะ เป็นคล้ายๆกับบัญชีสำรอง การยิงแอดของเราเนี่ยก็คือยิ่งเรามีแอดมินนะคะ อย่างเช่นเพจเราของเราใหญ่หรือร้านค้าเราใหญ่ขึ้น เราต้องการมีคนที่มาช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของประชาสัมพันธ์นะคะ ดูแลเพจของเราหรือร้านค้าออนไลน์ของเราเนี่ยค่ะ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องการที่จะให้มีหลายๆบัญชีเพื่อที่จะให้แต่ละคนได้ดูแต่ละบัญชี และในแต่ละบัญชีตรงนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ในการยิงแอดโฆษณา ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งนะคะ เกิดทำผิดกฎของ Facebook ไม่สามารถที่จะ ยิงแอดโฆษณาได้บัญชีอื่นๆที่เหลืออยู่ค่ะ ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ นี่คือข้อดีและ สามารถที่จะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพจเล็กๆ เป็นคนดูแลคนเดียวอยู่แล้วเนี่ย ควรจะสร้างหรือเปล่า ครูสาวก็ยังคงจะยืนยันค่ะว่าให้มีการสร้างบัญชีธุรกิจไว้ แล้วภายใต้บัญชีธุรกิจเดี๋ยวในคลิปถัดไปครูสาวจะมาแบ่งปันในเรื่องของการสร้างบัญชีโฆษณาภายใต้บัญชีธุรกิจ บัญชีธุรกิจเนี่ยเปรียบเสมือนคล้ายๆเป็นกระเป๋าค่ะเราก็สร้างกระเป๋าซึ่งกระเป๋าที่สร้างได้มากที่สุดในแต่ละหนึ่งบัญชีของบัญชีหลักเนี่ยค่ะหรือว่า1โปรไฟล์ของ Facebook ก็คือสร้างได้2นะคะสร้างได้2กระเป๋าและภายในกระเป๋านะคะสามารถที่จะสร้างได้นะคะสร้างบัญชีไว้สำหรับยิงโฆษณาเนี่ยค่ะหรือว่าเขาเรียกว่าบัญชีโฆษณาเนี่ยได้กระเป๋าละ5บัญชีนั่นหมายความว่านะคะในการ มี Facebook นะคะ1บัญชีโปรไฟล์ Facebook 1บัญชีจะสามารถสร้างบัญชีโฆษณาได้ภายใต้บัญชีธุรกิจเนี่ย2คูณกับเท่าไหร่คะ2คูณ5เท่ากับ10และอีกหนึ่งบัญชีก็คือบัญชีหลักที่สามารถที่จะใช้ในการยิงแอดได้แต่ก่อนที่เราจะไปถึงวันนั้นนะคะ Facebook เมื่อในตอนเริ่มต้นจะอนุญาตให้สร้างทีละ1บัญชีก่อนนะคะ1บัญชีโฆษณาในแต่ละกระเป๋าเพื่อแล้วก็ดูนะคะดูพฤติกรรมของการยิงแอดของเราการชำระเงินหรือว่าความสม่ำเสมอหรือว่า จะมี AI นะคะที่คอยวัดคุณภาพของบัญชีนี้นะคะถ้าดีขึ้นก็จะเพิ่มลักษณะของ จำนวนที่เราจะสามารถสร้างบัญชีโฆษณาภายใต้บัญชีธุรกิจให้เพิ่มเรื่อยๆตาม max เป็น max นะคะก็คือ 11 บัญชีอย่างที่ครูสาบอก เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นการสร้างบัญชีธุรกิจกันนะคะ โอเคเลยก่อนอื่นนะคะ เราไปที่ เช่นเดิมนะคะ เราก็ไปที่ เดี๋ยวครูสาจะออกอันนี้นะคะ com แล้วก็ slash overview นะคะ พิมพ์ตามนี้เลยนะแล้วก็กด enter เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ หน้าตาบอกว่าเริ่มต้นใช้เครื่องมือธุรกิจจาก Meta นะคะ ตอนนี้ที่ครูสาวสอนอยู่คลิปนี้นะคะ ในเดือนมิถุนายนปี 2023 ซึ่งเป็นฉบับอัปเดตเลย ถ้าเกิดว่าในคลิปนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะเคยไปดูใน YouTube นะคะ อาจจะหน้าตาไม่ใช่แบบนี้ อย่างที่บอกว่า Facebook จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าใครที่เอาดีนะคะ เอาจริงเอาจังกับการอยู่ในธุรกิจของการทำออนไลน์เนี่ย ก็ต้องคอยดูอัปเดตตัวเองอยู่เสมอนะ โอเคนะคะแล้วก็หลังจากนี้อาจจะใครที่มาดูคลิปหลังจากเดือนนี้นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีก แต่ที่ครูสาวมักจะย้ำกับนักเรียนทุกคนเสมอก็คือว่า ให้เราดูนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้าตาแต่ว่าข้อความนะคะ ข้อความเทคเนี่ยจะทำเหมือนเดิมไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ อาจจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ wording นะคะที่เป็นคำพูดของหัวข้อข้อความที่เหลือก็ ส่วนมากที่เปลี่ยนก็คือเป็นลักษณะของ layout มากกว่านะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มต้นใช้งานเครื่องมือธุรกิจจาก Meta เข้าสู่ระบบ Facebook เพื่อใช้ Meta Business Suite หรือตัวจัดการธุรกิจไม่มีบัญชี Facebook ใช่ไหมเข้าสู่ระบบตัวนี้นะคะเราสามารถเพื่อที่จะใช้สร้างเรากดคำว่าสร้างค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันนิดนึงว่า Meta Business Suite หรือตัวจัดการธุรกิจของ Meta เนี่ยช่วยให้เรานะคะทำสิ่งต่างๆต่อไปนี้ได้ก็คือการดูแลเพจค่ะ บัญชีและสินทรัพย์ธุรกิจทั้งหมดของเราในที่เดียวกันค่ะ แล้วก็สร้างจัดการโฆษณาสำหรับทุกบัญชีของเราอย่างง่ายดายติดตามสิ่งที่มอบผลลัพธ์สูงสุดด้วยข้อมูลเชิงลึกด้านประสิทธิภาพนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปสร้างกันค่ะสร้างบัญชีทีนี้นะคะการสร้างบัญชีธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีถ้าเป็นสีเทาแบบนี้ก็คือเป็นการไกด์ว่าการตั้งเนี่ยลักษณะประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูอาจจะทำให้ดูนะคะ ชื่อธุรกิจและบัญชีผู้ใช้ของคุณนะคะเราก็ชื่อนี้นะคะเราก็ดูนะคะชื่อนี้ควรตรงกับชื่อสาธารณะของธุรกิจเนื่องจากเป็นชื่อที่จะปรากฏอยู่ทุกที่บน Facebook นอกจากนี้ชื่อจะมีนะคะอักขระพิเศษไม่ได้เราก็ใส่ไปเนาะอันนี้ครูสาวกำลังสร้างบัญชีธุรกิจของครูสาวคณินทราซึ่งบัญชีตัวนี้ครูสาวจะใช้สำหรับการยิงเกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับ นิรมิตนะคะครูสาวก็ใส่นิรมิต นิรมิตนะคะ เป็นเกี่ยวกับศาสนาเนาะชื่อนะคะชื่อที่เราตั้งก็คือนะคะ นิรมิต เพจนะคะแบบนี้ แล้วก็อีเมลบริษัทอันนี้ก็คือเราจะใช้ ตรงนี้จะเป็น Gmail ที่เราเป็น อีเมลเดียวกับที่เราสมัครของโปรไฟล์ของบัญชีนี้อย่างเช่นของครูสาวชื่อนะคะครูสาวคณินทราตัวนี้ก็จะเป็น Gmail ที่เกี่ยวข้องกับตัวนี้เลยนะคะที่ครูสาวใช้ เสร็จเรียบร้อยเราก็กดส่งแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าชื่อและนามสกุลของคุณต้องเว้นวรรคค่ะโอเค เว้นวรรคนะคะเราก็เว้นวรรคถ้าเกิดว่า Facebook บอกให้เราแก้อะไรเราก็แก้ให้ถูกต้องตามเงื่อนไขที่เขาโอเค เรียบร้อยเห็นไหมคะเมื่อกี้มีแจ้งมาแวบหนึ่งแต่ว่าหลังจากเขาประมวลผลละเขาบอกว่าสร้างนิรมิตเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ยืนยันอีเมลของเราพอเรายืนยันตรงนี้เสร็จนะคะเราก็สามารถที่จะเอาบัญชีธุรกิจตัวนี้นะคะไปสร้างบัญชีโฆษณาแล้วก็เอาไปใช้สำหรับการยิงแอดโฆษณาได้ต่อไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่านะคะใครอยากที่จะเรียนยิงแอดนะคะซึ่งครูสาวมีคอร์สพิเศษดีๆนะคะเป็นราคาพิเศษนะคะ3วัน3วิชาเป็นการสร้างเพจการยิงแอดแล้วก็การ ทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็พร้อมกับหนังสือยิงแอดเล่มนี้นะคะ ในราคาแค่299 บาทใครสนใจก็พิมพ์สนใจมานะคะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ